พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงเป็นประธานพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในบุษบกพระมหาเจดีย์มงคลพระบรมสารีริกธาตุณวัดศรีคุณารามจังหวัดอุดรธานี เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบแปดนาทีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเสด็จไปยังวัดศรีคุณารามตำบลบ้านจีดอำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีทรงเป็นประธานพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในบุษบกพระมหาเจดีย์มงคลพระบรมสารีริกธาตุในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธนวราชบพิตรทรงส่งพระบรมสารีริกธาตุแล้วทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุลงในพระกรันแล้วประทานพระกรันที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเพื่ออัญเชิญไปบรรจุที่พระมหาเจดีย์มงคลพระบรมสารีริกธาตุ เสด็จเข้าสู่พระมหาเจดีย์มงคลพระบรมสารีริกธาตุชั้นสองทรงส่งพระบรมสารีริกธาตุและทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุลงในบุษบกทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะพระบรมสารีริกธาตุทรงกราบ พระมหาเจดีย์มงคลพระบรมสารีริกธาตุจัดสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยพระอธิการประจักษ์ภูริปัญญาและผู้มีจิตศรัทธาโดยเป็นทรงศิลปะร่วมสมัยสูง หกสิบเอ็ด เมตรแล้วเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้กราบสักการะบูชาและเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ สำหรับความเป็นมาของวัดศรีคุณารามนั้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า พื้นที่แห่งนี้ยังเป็นสภาพป่ามีพระอาจารย์มหาวันดีและพี่น้องประชาชนชาวบ้านจีดได้ร่วมกันจัดหาสถานที่ในการเป็นศูนย์รวมปฏิบัติศาสนกิจในสายธรรมยุตนิกายหรือสายวัดป่าต่อมาได้รับการตั้งชื่อวัดว่าวัดศรีคุณารามโดยสมเด็จพระมหาวีระวงศ์อ้วนติดโสเจ้าอาวาสวัดบรมนิวาสกรุงเทพมหานครและกรมการศาสนาได้อนุมัติให้ก่อตั้งเป็นวัดเมื่อวันที่ สี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม มีพื้นที่ ห้าสิบสี่ ไร่ ปัจจุบันมีพระอธิการประจักษ์ภูริปัญญาเป็นเจ้าอาวาสมีพระภิกษุจำนวน สิบห้า รูป สามเณร ห้า รูปทั้งนี้พระอธิการประจักษ์เดิมจำพรรษาอยู่ที่วัดสัมพันธวงศารามกรุงเทพมหานครต่อมาได้กลับมาจำพรรษาณวัดศรีคุณารามซึ่งเป็นภูมิลำเนาเดิม